สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้บ่าววันดีก็พามาเที่ยวสวนหย่อมของเมืองพัทยาอีกแห่งหนึ่งนะครับเนาะ บรรยากาศสิร่มรื่นสวยงามดีส่ำใดกะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมพร้อมกันกับบ่าววันดีเลยครับ ครับ ก็เริ่มจากทางเข้า อันนี้ทางเข้ามาในสวนหย่อมเนาะครับเนาะ จะมีหม่องจอดรถจอดเรือ โอ้ มีแต่หม่องจอดรถครับ หม่องจอดเรือบ่มี จอดรถได้สบายครับ ส่วนมากจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะ เพิ่นถึงมาจอด เพราะว่ารถยนต์ครับ เพิ่นบ่ให้เข้ามา บ่อนุญาตให้เข้ามานะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางบันไดลงจากเขามาอีก เขาลูกหนึ่งนะครับเนาะ ที่เชื่อมลงมาหาหม่องออกกำลังกายครับ สูง ร่มรื่นดีครับ บรรยากาศ ต้นไม้ก็เขียวขจี เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนพอดี แต่ว่าขนาดหน้าแล้งเพิ่นก็รดน้ำประจำอยู่ อันนั้นจะเป็นสถานที่ออกกำลังกายครับ ก็จะลงไปในส่องเขาลงไปอีกทอดหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็จะมีบันไดให้ลง บันไดลงก็จะอยู่ประมาณนะครับ ข้างหน้าบันไดลงนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวบ่าววันดีก็ลงไปเบิ่ง ครับ ถ้าเราเนี่ยก็จะเป็นแบบโยกนะครับเนาะ โยกค่อยโยกแข้งก็เอาตามกำลังเจ้าของเลย แต่ว่ามื้อนี้ก็มาบ่ได้พร้อมเลยครับ บ่ได้ใส่ชุดออกกำลังกายมาเนาะ ก็มาเห็นพอดีก็เลยแวะถ่ายวิดีโอไปให้พี่ฝากพี่ฝากน้อง ให้เบิ่งให้ชมนำกันนะครับเนาะ แล้วมื้อหน้าจั่งสิค่อยแต่งโตมาเต็มยศเลยนะครับเนาะ ออกกำลังกายกับพี่ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ใครสนใจกะแวะมาเลยนะครับเด้อ